อ่านอะไรจ๊ะ
<laughs> อ่านข่าวบันเทิงค่ะบันเทิงบันเทิง แล้วคุณย่าตื่นแล้วเหรอคะ
ยังเลย เลยลงมาหาอ้อนนี่แหละ
อย่าค่ะ
ทำไมอ่ะอ้อน เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเราเลิกกัน แฟนก็กลายเป็นคนอื่นไม่ใช่เหรอคะ เรายังไม่ได้แต่งงานกัน อ้อนว่ามันไม่เหมาะสมค่ะ อ้อนขอตัวไปเตรียมอาหารเช้าให้คุณย่าก่อนนะคะ
อ้อนรังเกียจผมเหรอ
แล้วถ้าอ้อนถามคุณภูมิ ว่าไม่ให้เกียรติอ้อนเหรอคะถึงได้ทำรุ่มร่ามกับอ้อนอยู่แบบนี้บ่อยๆคุณภูมิจะตอบว่ายังไงคะ
ก็ผมรักอ้อน แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการเสียเกียรติ ถ้าแฟนจะมีอะไรกัน
แต่ว่าอ้อนคิดค่ะ และอ้อนจะมีอะไรกับคนที่เป็นสามีของอ้อนเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้าคุณภูมิอยากจะเป็นสามีอ้อน เราก็ต้องแต่งงานกันค่ะ